เรื่องความสะอาดของน้ำดื่มในรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเรื่องที่ผู้บริหารยังคงให้ความสำคัญในระดับต้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำคัญของตู้น้ำดื่มสาธารณะที่นักศึกษาใช้ดื่มเป็นประจำ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้ออกมายืนยันว่ามีการดูแลรักษาความสะอาดบ่อยครั้ง เพราะคำนึงถึงสุขอนามัยน้ำดื่มมากที่สุด ทีมข่าว BU News ลงพื้นที่ขอข้อมูลจากคุณไพบูลย์ นาสำราญ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารอาคาร สำนักงานบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม ถึงแนวทางการรักษาความสะอาดตู้น้ำดื่มสาธารณะ โดยคุณไพบูลย์เผยว่า ทางมหาวิทยาลัยมีมาตรการดูแลรักษาระบบน้ำดื่มที่นักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้ดื่มเป็นประจำ โดยอาคารเรียนแต่ละตึกจะมีระบบกรองน้ำดื่มโดยมีเครื่องกรองรวม จะมีขนาดใหญ่ แหล่งรวมจะจ่ายน้ำดื่มไปยังเครื่องกรองย่อย ก็คือตู้น้ำดื่มสาธารณะ การทำความสะอาดที่ระบบรวมปีละ1ครั้ง ภายในจะมีอุปกรณ์ประกอบอีกหลายส่วน เช่น ตัวกรอง ชุดกรองน้ำดื่ม ชุดกรอง UV ชุดกรองที่เป็นคาร์บอน แต่ละส่วนจะทำความสะอาดในระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไป บางรายการทำความสะอาดทุก 6 เดือน อีกทั้งยังมีการบำบัดน้ำเสียปีละ2ครั้ง โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบโดยศูนย์เทคโนโลยีความปลอดภัย ชีวอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานแห่งประเทศไทย
ในส่วนของสำนักกายภาพและสิ่งแวดล้อมก็ขอยืนยันว่าการดื่มน้ำจาก ตู้กดน้ำดื่มของมหาวิทยาลัยก็มีคุณภาพและก็มีความปลอดภัย ซึ่งสามารถนักศึกษาก็สามารถที่จะดื่มและก็บริโภคได้อย่าง ถูกสุขอนามัย ไม่มีผลอันตรายใดๆ อันนี้ขอยืนยันครับ
จะเห็นได้ว่าทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีระบบการดูแลรักษาความสะอาดที่เข้มงวด และการทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะตู้น้ำดื่มเป็นของสาธารณะ มีผู้ใช้จำนวนมาก และมีพฤติกรรมการใช้งานที่หลากหลาย จึงทำให้การรักษาความสะอาดอาจไม่ทั่วถึง แต่ทางมหาวิทยาลัยยังคงมีมาตรการดูแลรักษาความสะอาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ